กำแพงสองชั้นนะครับ ชั้นนอกชั้นใน เจ้าบ่าวต้องรู้จักแก้ไขปัญหานะครับ ทีนี้แล้วเมากันร้อยอะ เอาเอาเอา พาเข้ามาเลยดิ พาเข้ามาเลย อ่านั่นแหละ ต้องรู้จักแก้ไขปัญหา แบงค์ม่วงแบงค์แดงก็ต้องพาเออ เอาละเออใช้ได้ใช้ได้ เออใช้ได้โค้ชดี โค้ชทีมชาติดีมากแก้ไขปัญหาเป็น
เร็วเร็วเร็ว
เอาละพอดีพอแล้วอย่าให้มันเข้มงวดกวดขันเกินไป นะ อ่าเจ้าบ่าวมาไกลนะ มาไกลเดี๋ยวไม่มี เอาละ ไอ้ เอาน้อยๆพอน้อยๆพอ
เรียกมันนะ
ไปจูงมือเจ้าสาว
อ๋อให้จูงมือเจ้าสาวครับผม
ทำไมไม่เปิดไฟอ่ะ น้องทำไมไม่เปิดไฟอ่ะ
มันเจ้าเมาเลยเปิดไฟอ่ะ นี่แหละประตูสำคัญนี่แหละประตูสำคัญ มีอะไรแลกน้อง
ไปบอกแม่มาเร็ว ไปบอกแม่มาเร็ว
แม่เจ้าบ่าวอยู่ไหนแม่เจ้าบ่าว
เร็ว
เจ้าบ่าวอยู่ข้างนอก
ฮะ
เดี๋ยวไปเอาได้ข้างในน้องใจ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ได้เข้ามานั่ง ตรงนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวนะครับ ได้มานั่งที่นี่เลยนะ
แม่เจ้าบ่าวเชิญค่ะแม่เจ้าบ่าว
แม่เจ้าบ่าวเชิญทางนี้ค่ะ
แม่เจ้าบ่าวทางนี้
คุณพ่อครับคุณพ่อเรา
ฝั่งนี้จะพบของแท้ค่ะ
คุณยาย
เนี่ยจับกันเหรอเพื่อน ลูกสาวมันจะเอาไหมลูกสะใภ้ เดี๋ยวเก็บพ่อจะบ่าวอ่ะ
อยากมีเงินก็มาคนไหนคนถูกนะ
เงินน่ะมีไหม เงินน่ะมีไหม
ตรงนี้เลย
อดแต่งนะจะบอกให้
เอา
มาถึงหน้าบ้านแล้ว
กำแพงสองชั้นเลย
อาประตูเจ้าสาว เปิดเบิกทางประตูเจ้าสาวลูก
แต่นั่งเลยคุณพ่อนั่งเลย นะครับ
ครับผม
ไปรับป่ะพี่เหรอ
พี่แม่ว่าอะไรรับ
ครับเข้าไปได้เลย น้องไปดักน้องไปดักในห้องกันนะ ตรงนี้ก็ไม่ดักกันเหรอ
ฮะ ไม่ดักแล้วหมดแล้วหมดตัวแล้ว
จูงมาเลยจูงมาเลย อาจูงมือเจ้าสาวออกมา จูงมือเจ้าสาวออกมาเลย
คุณแม่นั่งก่อนนะครับ คุณแม่นั่งนี้เออ คุณยายนั่งด้วย เอาที่ เดี๋ยวยังยังยังไม่ไม่ต้องสวม สินสอดอะไรก่อนนะครับ เอา อันนั้นส่งมาให้เจ้าสาว เอ่อ เอ่อเจ้าสาวเจ้าบ่าวเตรียม ประเคนเลย ส่งให้คุณย่าก่อน เอาละ ให้ศีลให้พรประพรมน้ำพระพุทธมนต์ ว่าเสียงดังๆให้ศีลให้พรลูกหลาน เอาคุณย่าใหญ่ ย่าใหญ่ส่งส่งเทียนแพก่อน ส่งนี่ก่อน ส่งนี่ก่อน เออ หมิวส่งเลย ส่งเนี่ยให้คุณย่ากับย่าใหญ่ก่อนสองชุดก่อน นี่ไอ้เจ้าสาวเจ้าบ่าวก็ส่งให้เออ นี่ นี่ ต่อไป เจ้าบ่าวเจ้าสาวขึ้นตัวหน่อยไอ้ตัวน้อยหลีกไปก่อน เออ หลีกไปก่อนนะ เอาละมาไหว้คุณพ่อคุณแม่ ฝ่ายเจ้าบ่าว และคุณยายด้วย สามสามสามชุด เดี๋ยวเดี๋ยวยังยัง เดี๋ยวยังขั้นตอนเดี๋ยวผมบอก ทำให้นี่เสร็จก่อน ประเพณี ไหว้ไหว้ ไหว้ไหว้ เอาละตรงนั้นแหละแล้วก็คุณแม่กับคุณยาย กลับออกมา นั่งนั่งตรงนี้ เออ เออตรง นี่ เออ เออสร้อยก็สวมคอให้เจ้าสาว เป็นแหวนก็สวมไปเลยนิ้วไหน นี่แหละนี่แหละ
นิ้วไหนใส่ได้ เขาให้สวมเขาให้สวม
ไม่ไม่ใส่ให้เจ้าสาว
ใส่อ่ะ
เออเออเออ นี่แหละครับ เราก็มีของมีค่า เป็นการบำรุง หัวใจเจ้าสาวหน่อยไม่ใช่มาขอลูกไก่ นะครับ เอออย่างนี้ ยิ้มหน่อยที่เจ้าสาว วันนี้แหละคุณสวยที่สุด เอาละต่อไป เจ้าสาวหันหน้ามาทางนี้นะ แล้วญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเข้ามาทีละสองท่าน
ถือไว้ก่อน
เออ ไม่ต้องให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเคลื่อนไหวมากนักหันหน้าออกไปทางนี้ ไหว้เสร็จแล้ว ไหว้แล้วใช่ไหมเมื่อกี้ แล้วออกไปเลยเออ เออท่านที่ยังไม่ไหว้ที มามาเข้ามาตรงนี้ มาตรงนี้เลยคุณ เออ เอา ยังมีไหมฝ่ายเจ้าบ่าว ไม่มีแล้วฝ่ายเจ้าสาวน้อง นะ เออเข้ามาทางไปที่เป็นญาติเป็นโยม เข้ามาเลย เอาทำเหมือนเดิมเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าไปใกล้ๆอีก เข้ามาใกล้ๆอีก
เข้ามาใกล้ๆอีกเอา
เอาละ เออ ส่งขันน้ำมนต์ให้ด้วย ขันน้ำมนต์เออ เอาไว้สินให้พร ว่าเสียงดังๆหน่อยดิ ว่าในใจไม่รู้ว่าอะไรไม่รู้ด่าหรือยังไง เออพูดให้เสียงดังฟังชัด เออแบบนั้นแหละจบเอาเลย
เออ ครับเอาครับ เออ
ให้ศีลให้พรด้วยลูกหลานด้วย
นะอยู่เย็นเป็นทุกข์นะ ได้โหลมันหลอกกอแล้ว หลอกกอหลอไม้ดกดกนะ ได้เลี้ยงกันแล้ว
เออ พอได้พอได้ ให้พรด้วย
เลี้ยงหมอมันแล้วมันเลี้ยงโหลมันเลี้ยงล้านโต
มีใครอีกไหม มีมีไอ้ไว้ใครเลยมีไหม
ครับ Yeah, yeah, yeah.
ไอ้ไว้ใครอีกแถวนี้ แถวนี้ก็เดี๋ยวเลยเอาข้องจำรวยไอ้ ร่วมต้นกับน้องดากันเลย
ครับเออได้ได้ได้
เราเอานิ้งน้องเข้ามา
ได้ไหม
โอลี่พี่เข้ามา
เก็บน้ำไม่ได้เก็บน้ำไม่ได้เก็บน้ำผักเพียบไม่เป็น
ไม่พื้ไม่พื้นั่งไปแล้วนะ
ซื่อสัตย์กันนะ
โชคดีโชคดี Good luck to you. เอ่อ very good อีก อ่าไม่ต้องเราไม่ว่ากัน เสร็จแล้ว เจ้าบ่าวเจ้าสาวเจ้านั่ง หันหน้าเข้าหากัน อ่าไม่ไปไหนหรอก ไม่หายไปไหน ไหว้ก่อนนะ เจ้าสาวครับ ไหว้เจ้าบ่าวหนึ่งครั้ง บัวตูม กราบลง กราบ ไม่ถึงไม่เป็นไร เจ้าบ่าวรับไหว้ด้วยดิ ไหว้ไหม เอออย่างนี้ แล้วก็มีมีข้าว เนี่ยคนคอยปกป้องปกครองดูแล ในอนาคต นะครับ ภรรยา ว่าที่ภรรยาต้องเอาอกเอาใจ เอ่อเอาอกเอาใจซึ่งกันและกัน เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันเอา ก่อนเลยเปิดสำรับก่อนดิ นั่นแหละเอาทุกอย่าง ที่เขาจัดมาให้ป้อนให้เจ้าบ่าวกินทุกอย่างเลย
แต่ถ้าทำไม่เป็นก็ไม่ต้องกินแต่น้ำมัน ไม่ทำไม่เป็นไม่ต้องกินกัน ทำไม่เป็นก็เออ
เออใช้ได้ใช้ได้สติปัญญาดี พึ่งพาได้ พอเลย อ่า ถ้าปอนวันนี้วันเดียวได้
คำใหญ่ๆก็อยู่เยอะคำใหญ่ๆก็ คำใหญ่ๆก็อยู่เยอะ
โอ้
ใช่สองโหลว่า
ตั้งอกตั้งใจเอาละ ทุกอย่างด้วยทุกอย่าง นำพริกกันอย่าให้จืด
เกลือก็ได้
เป็ดบัง ไปกันเอาเลยตรงนี้แหละ นั่นแหละ
ได้เร็วไหม
ความอดกลั้นอดทนต้องมี
เสร็จยังเหรอ
ว่าที่ภรรยาเดี๋ยวนะ
ขนมหวานก่อนกินขนมหวานก่อน เรากินขนมหวานก่อนไปเลย ไปเดี๋ยวจะเอาตอนนั้นเท่ากัน
อ่าเอาจำนวนสัก อีกยัง
ลองแล้วลองแน่
ไม่เป็นไรเราต้องอดทนลูกผู้ชาย อ่า ป้อนให้เจ้าสาวด้วยอย่าเอาเปรียบเจ้าสาวนะ เจ้าสาวป้อนให้เจ้า ผมบอกแล้วว่าเอาอกเอาใจซึ่งกันและกัน เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน
เดี๋ยวป้านะเดี๋ยวป้านะ
ไว้เนื้อเชื่อใจ ซึ่งกันและกัน เราถึงจะอยู่ร่วมกันด้วย ความอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ
ข้าว
นั่นแหละ
นุ่มว่านคำหนึ่งนุ่มว่าน
เอา มือได้เลยใช่ไหมครับ เชื่อสิ มือดีกว่า
ต้องเตรียมมา
ค้างนี่เลยถ่ายรูปอ่ะ
นี่น้องลองกัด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 ลึง อย่าปากสั่นนะ เอ้ย กัดกัดเลย กัดกัด เอาละมึงเลี้ยแล้ว กัดจุดอะไรกันก็ดูถอนนี่ถอนไปนะนี่ถอนนี่ถอนนี่ถอน ขาข้าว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 
เราเชิญแต่พี่แพ้กับพี่แพ้ มงคลไป หลังน้ำพระพุทธมนต์นะครับ นั่นเอามาใกล้ๆใกล้ๆมีมีคนมายืนคุยนะตรงนี้ เดี๋ยวคนตักน้ำ ให้เขานะ หญิงอยู่ด้านซ้ายชายอยู่ด้านขวา หญิงอยู่ซ้ายชายอยู่ขวา อย่างนี้ถูกต้องแล้ว มา เดี๋ยวเชิญ เชิญเชิญลุกขึ้น มาตรงนี้ร่วม มงคลให้กับครูบ่าวเฒ่า สองสองคนนะครับ สองคนคุณย่าใหญ่ด้วยพี่แพะอ่าอย่างนี้ ก้มหัวลงนิดหน่อยอ่าอ่า สวมไม่ดีอย่าให้ตก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นหน้าที่ ไม่ได้นะ หมายหน้า ต่อไป เชิญคุณย่าใหญ่กับ รถน้ำขัน มาทางนี้ด้วยนะ เออ คุณพ่อคุณแม่คุณยาย นี่มายืนทางนี้ ไม่ใช่ ภรรยา ส่งให้
รักใจกันปักเติมความแม่เอิงนะ รักกัน
พระพุทธมนต์นะครับ ให้กับคู่บ่าวสาวนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เอาคุณ โอลี มิ้งน้อง จิติชยาเชิญครับ คุณ มิ้งน้องจับด้วยกันก็ได้จับด้วยกัน
มีความสุขนะลูกนะ อายุมั่นขวัญยืนนะ รักกันมากๆ อุ๊ย รักกันมากๆนะลูกนะ มีความอดทนอดกลั้นเยอะๆนะรักษาซึ่งกันและกันนะ
ลำดับ เรียนเชิญผู้ใหญ่บุญโชค กับคุณป้าแล้วนะครับเข้ามาด้วย คุณพานุรัตน์บุญเมืองเรียนเชิญนะครับ อวยพรให้น้อง อยู่เย็นเป็นสุข คู่กันคู่กันมามาด้วยกันมา จับด้วยกันอ่า อ่าต่อไป ประธานนะครับ สอบต สมพรมีนาคมมามา อวยพรให้น้องๆนะ วันนี้เป็นวันสิริมงคล ผู้หลักผู้ใหญ่ต่างให้ศีลให้พร ผู้บ่าวสาวสอบต ต่อไปเรียนเชิญ เรียกอวยพรก่อนทุกคนนะ มามามาน้องพี่มวลเข้ามาเลยครับ ฮะ เดี๋ยว ตั้ม เอ่อคุณบุญศรีเขียวนิมิตด้วยครับ เชิญครับ มามามา มา ให้ให้พรน้อง มาที่ส่วนส่งยิ้มมากๆหน่อย น้องมันนี่อวยพรให้ลูกหลานด้วยเจวุ้ย เจวุ้ยครับ เข้ามาน้องดีน้องดีจะรีบกลับทำไมให้ถึงให้พรลูกหลานด้วย คุณพี่ประมวลมายังเมื่อกี้ ท่านนะครับ นะ ทั้งคน อวยพรและเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะยิ้มไม่กันนะอย่าแยกเขี้ยวใส่กันนะ อย่าหน้าบึ้งหน้าตึงให้ยิ้มแย้มแจ่มใส เข้ามานะทุกท่านทุกคนนะ เอาละ ประเพณีไทยของเรา วันนี้ เจ้าภาพก็ได้จัดให้มีครบ อ๋อเจ้าหน้าไปยกอยู่ตรงเลย ให้ศีลให้พรเสียงดังๆ การครองเรือนครองรัก นะครับปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใด ขอให้ได้ดังประสงค์จงทุกประการเถิด
อุ้ย ต้องอาบน้ำเลยนะ สาดน้ำมันทีเดียว หมดยัง
จงไปเกิด ในวันส่งฟ้าจับไม้ กับตัวเธอในในชาตินี้เกิดมาทั้งที ก็ได้รักเธอจะก้าวสู่วันที่ ในในชาตินี้เกิดมาทั้งทีก็ได้รักเธอ จะก้าวสู่วันที่กันเสมอ วันที่ใจเธอมอบฝัน ให้ว่า